สวัสดีครับ AppDisqus ครับ ผม Joker Master นะครับ วันนี้ผมจะมา review smartphone รุ่นใหม่นะครับ Oppo ครับสำหรับ Oppo รอบนี้นะฮะมาเป็นคู่เลยนะครับ มีทั้ง OPPO R7 Plus แล้วก็ OPPO R7 Lite นะครับเนี่ยครับมาเป็นคู่เลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้จุดเด่นคืออะไรบ้างนะครับ นอกจาก body ที่อย่างที่เห็นนะฮะหน้าจอขนาดใหญ่ ขอบจอบางมากนะฮะแล้วก็กระจกแบบ 2.5D ด้วยนะครับเนี่ยครับขอบมันจะโค้งๆนะฮะเป็นกระจก 2.5D แล้วขอบจอบางมากสังเกตนะฮะด้านบนด้านล่างซ้ายขวาเนี่ยเหลือพื้นที่น้อยมากนะครับ หน้าจอนี้แทบจะเต็มขนาดของด้านหน้าของโทรศัพท์เลยนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นความละเอียดที่ Full HD 1080p นะฮะ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ สีสันสดใสครับ สวยงามมาก แต่ก็ดูนิ่มนวลด้วยนะครับ ไม่สีสดจนเกินไปครับสำหรับ Oppo รุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือเนี่ยครับ เรื่องชาร์จไวนะฮะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จไวครับ OPPO VOOC นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่แค่ 30 นาทีครับ สามารถชาร์จได้ถึง 75%แล้วนะครับ ชาร์จได้ไวมากครับ แต่ว่าต้องใช้ที่ชาร์จเฉพาะที่มากับรุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับ OPPO VOOC นะฮะนี่ครับ ที่ชาร์จพร้อมสายนะครับ มีมาให้เลยครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ย body โดยรวมนะครับ จะเป็นกระจกด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโลหะครับเนี่ยครับ เป็นโลหะนะฮะสำหรับรุ่นนี้มี 2 สีครับ สีเงินและสีทอง จะเป็นโลหะแบบ unibody เลยนะครับ ไปถึงขอบด้านข้างนะครับ ทั้งหมด ขอบด้านข้างนี่จะมีเจียแบบ diamond cut นะครับก็เป็นประกายเงางามนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านบนด้านล่างจะมีแปะแผ่นพลาสติกนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของเสาอากาศนะครับ จะได้มีสัญญาณนะครับ เนี่ยครับสีทองสวยมากครับ เนี่ยเครื่องส่งมาทดสอบนะครับสติกเกอร์แปะเต็มเลยครับ จริงๆไม่เป็นอย่างนี้นะฮะจะไม่มีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ body สวยงามมาก แล้วก็มาพร้อมกับกล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับเลนส์ด้วยฮะเลนส์ชไนเดอร์ครับเนี่ยครับจะแตกต่างจากตัวรุ่นเล็กนะฮะที่มาพร้อมเลนส์ปกตินะฮะแต่ตัวนี้เป็นเลนส์ชไนเดอร์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟแฟลชคู่นะครับ LED แล้วก็เนี่ยครับเลเซอร์โฟกัสครับ สามารถจับโฟกัสได้อย่างฉับไวนะครับแม้ในที่แสงน้อยนะครับด้วยเลเซอร์โฟกัสนี่ฮะโลโก้ Oppo ด้านบนนี้ก็จะเป็น Fingerprint ครับ Fingerprint รุ่นนี้นี่จะเป็นแบบใหม่แล้วนะฮะก็คือใช้แค่นิ้วแตะนะฮะไม่ต้องใช้นิ้วลากแล้วนะครับ ไม่ต้องลากแบบนี้แล้วนะฮะแค่แตะครับผม สามารถรองรับลายนิ้วมือได้ถึง 5 นิ้วมือด้วยกันนะฮะ5ลายนิ้วมือด้วยกันสำหรับรุ่นนี้นะฮะความแม่นยำต้องบอกว่าทำได้ดีมากนะครับ ขอชมเลย ผมว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะเรื่องการทำ Fingerprint ตอนนี้นะฮะครับผมแล้วก็นี่เป็นลำโพงนะครับลำโพงตัวเครื่องต้องบอกลำโพงเสียงดังดีครับ แล้วก็เสียงนุ่มนวลครับเพราะมากทีเดียวนะฮะสำหรับลำโพงรุ่นนี้ครับ ส่วนด้านขวานะฮะจะมีเป็นช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นรูเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็น ปุ่มปรับลดระดับเสียงตรงนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ด้านบนนะฮะ ด้านบนนี้จะมีช่องหูฟังครับเป็นพอร์ตหูฟัง 3.5 มาตรฐานนะครับแล้วก็ช่องไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่จะมีไมโครโฟนครับนะครับมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพอร์ตไมโคร USB นะครับอยู่ตรงนี้ด้วยครับที่เห็นเป็นเส้นๆนี่ก็เนี่ยครับเป็นเสาอากาศนะครับ นี่ครับ สำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยลื่นไหลดีนะครับตอนนี้เป็น Snapdragon 615 นะฮะก็เป็นชิปเซ็ตที่ นิยมเอามาใช้นะครับสำหรับ smartphone ราคาหมื่นต้นๆพวกนี้นะครับ เนี่ยครับเป็น Snapdragon 615 นะฮะแล้วก็ RAM 3 กิกนะครับแล้วก็หน่วยความจำภายในเนี่ย32 กิกสามารถเพิ่มภายนอกได้สูงสุด 128 กิกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับ Color OS ครับเหมือนเดิมนะครับเป็น Color OS 2.1 นะครับแล้วก็เป็น Android 5.1.1 Lollipop นะครับก็ไม่ต้องรออัปเดตกันแล้วนะครับเพราะว่าอัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น 5.1.1 เลยนะฮะแบตเตอรี่นี่ต้องบอกว่าอึดมากนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มีความจุที่ 4,100 มิลลิแอมป์นะครับยิ่งมาพร้อมกับ fast charge ด้วยแล้วผมว่ายิ่ง work ใหญ่เลยนะฮะรุ่นนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดเร็วนะครับเพราะว่าแบตมีความจุสูงมากในส่วนของการใช้งานภายในนะครับของ Color OS 2.1 นะฮะก็รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ การปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้วการปรับเปลี่ยนอันนี้ผมเคย review ไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะอย่างหน้าเฉพาะนะครับเนี่ยครับเป็นหน้าเฉพาะนะครับก็จะมีเหลือแค่เป็นเรื่องของดนตรีนะครับเป็นในส่วนของตอนถ่ายภาพนี้ตัดออกไปละซึ่งเราไม่รู้หรอกฮะว่า Exclusive ของตรงนี้มันจะมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในอนาคตนะครับต้องรอลุ้น Oppo ดูนะฮะว่าจะพัฒนายังไงบ้างนะครับ นี่ครับเวลาต้องการ จะเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยก็แตะค้างนะครับนี่ครับ ก็มาดูสามารถเปลี่ยน widget ได้เปลี่ยน wallpaper ได้นะครับแล้วก็หน้า Exclusive ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ครับก็คือ transition นะครับของหน้าจอเนี่ยเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับเนี่ยครับ transition นะครับแล้วก็มีเรื่องของธีมครับนี่ครับธีมมาตรฐานมาจะมี2แบบนะครับเวลาต้องการดาวน์โหลดเพิ่มเนี่ยไปที่ในส่วนของธีมครับตรงนี้ นี่ครับอย่าลืมต่อ Wi-Fi หรือว่า 3G นะครับเนี่ยครับจะมีธีมให้เลือกเพียบเลยนะครับก็ เป็นของ ColorOS ทั้งหมดครับเนี่ยครับมีธีมให้เลือกเยอะมากนะฮะ นี่ครับ นี่ครับธีมให้เลือกเยอะมาก อย่างเช่นเราต้องการธีมที่เราชอบละโอเคเลือกปุ๊บเนี่ยครับจะมีตัวอย่างธีมให้ดูนะฮะถ้าเราชอบใจก็กดดาวน์โหลดนะครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นอกจากการดาวน์โหลดเนี่ยเราสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับมีการคอมเมนต์ธีมได้ว่าน่ารักไหมอะไรไหมเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนานะครับเนี่ยครับคอมเมนต์ลงไปได้ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกดถูกใจได้อย่างชอบธีมนี้กดถูกใจกดไปเลยเนี่ยครับนี่ครับมีคนอย่างธีมนี้นะฮะมีคนกดถูกใจตั้ง2,220 ครั้งแล้วนะครับเลขสวยทีเดียวนะฮะไปซื้อหวยกันได้นะครับ <laughs> เนี่ยครับเรื่องของธีมนะฮะแล้วก็นี่ธีมในเครื่องผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรนะฮะถ้าคุณถูกใจธีมของ ColorOS ตัวไหนเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับก็เป็นของฟรีครับเนี่ยครับสามารถมีเลือกได้นะฮะว่าเป็นที่นิยมมีอะไรมีที่สุดฮิตบ้างนะครับสาวนี้เป็นสุดฮิตของ ColorOS นะครับ เนี่ยครับน่ารักไหมฮะชอบไหมครับแล้วก็อันนี้เป็นธีมใหม่ล่าสุดนะครับที่เขาเพิ่งพัฒนาขึ้นมานะครับก็สามารถเลือกได้ นะครับอันนี้น่ารักมากเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยครับน่ารักดีนะฮะ ก็นอกจากนี้นะครับก็นอกจากธีมในเครื่องเลยเนี่ยก็จะมีลูกเล่นครับลูกเล่นตัวนี้ก็สามารถ ปรับแต่งได้นะครับ อย่างเช่นการปลดล็อกหน้าจอนะครับ ก็จะมีให้เลือกฮะตอนนี้มีให้เลือกไม่เยอะครับมีแค่3แบบนะครับนี่ครับสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ มีแบบอะไรบ้าง ก็สามารถดูอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ถูกใจก็ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเม้นได้กดถูกใจได้นะครับนี่ครับ แล้วก็เรื่องของ wallpaper ครับ นี่มีให้เลือกเพียบเลยนะฮะ wallpaper จะบอกว่าเล่นมือถือของ Oppo นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะว่าจะหา wallpaper หาธีมยาก จะบอกว่าเขามีมาให้อย่างจุใจครับ ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดที่ไหนเลยนะฮะ ก็อยู่ในเครื่องคุณแล้วนะครับ ก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับ นี่ครับสามารถจัดแบ่งเป็นตามประเภทได้ อย่างเช่นเราชอบกีฬา เราเลือกกีฬานะครับ ก็เนี่ยครับจะมี รูปของนักกีฬานะครับบาสเกตบอลนะครับเนี่ย ครับมีให้เลือกเพียบนะฮะรอดาวน์โหลดนิดนึงนี่ครับ ทำไมเลบรอนเจมส์เยอะขนาดนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าแฟนคลับเขาเป็นคนทำนะฮะอาจจะชอบมาก <laughs> เนี่ยฮะอย่างเช่นเราเลือกปุ๊บก็สามารถเมนได้นะครับ กดถูกใจได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ นี่คือเรื่องของ wallpaper นะครับ นี่ก็คือ wallpaper ในเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่คือ wallpaper มาตรฐานในเครื่องนะฮะ เนี่ยอย่างของ Oppo เองเนี่ยผมก็ดาวน์โหลดเพิ่มมานะครับเนี่ยสองรูปนี้นะฮะ ก็ดาวน์โหลดเพิ่มมาครับ เนี่ยครับเป็น wallpaper ของรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นของ Oppo Find 7 Plus เลยนะR7 Plus เลยนะครับเนี่ยครับ ตรงรุ่นเป๊ะเลยฮะ ครับผมนอกจากเรื่องของธีมแล้ว wallpaper เรื่องของ lock screen แล้วเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องของ Gesture ครับ จะบอกว่ายังจัดเต็มมากนะครับ เรื่องของ Gesture เหมือนเดิมครับ เป็นจะบอกว่า Oppo นี่เป็นต้นแบบของการทำ Gesture เลยนะ ผมว่า มีมาให้เยอะมากนะฮะ เนี่ยครับ มีมาให้เยอะมากครับ ถ้าทางหน้าจอตอนปิดหน้าจออยู่นะฮะเนี่ยครับดับเบิลคลิกหน้าจอส่องสว่างคือหน้าจอเปิดขึ้นมาอัตโนมัติโดยการดับเบิลคลิกหน้าจอนะครับ ว่าตัว O เพื่อเริ่มการทำงานของกล้องนะครับ แล้วสามารถควบคุมเครื่องเล่นเพลงได้นะครับเนี่ยครับโดยการใช้นิ้วนะฮะเพื่อ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ สามารถ ทำนิ้วอย่างเงี้ยเพื่อจะเล่นไปข้างหน้าเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า แล้วก็เปลี่ยนเพลงไปด้านไปเพลงถัดไปได้ด้วยฮะโดยการใช้ gesture นิ้วนะฮะเนี่ยครับก็ลองศึกษาดูอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าสร้างสรรค์มาก แล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่บางแบรนด์เนี่ยเขาเอาออกไปแล้วนะครับเขาคิดว่าทำให้เครื่องดูใช้ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการ อำนวยความสะดวกนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราศึกษาสักหน่อยนะฮะเราก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายดีนะฮะโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอขึ้นมา ใช้แค่สัญลักษณ์พวกนี้แล้วก็สามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้แล้ว นอกจากนี้นะฮะฟังก์ชันต่างๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับ อย่างเช่นลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยเราจะเลือกเป็นอะไรนะครับ ก็มีให้เลือกตรงนี้นะครับปลดล็อกโทรศัพท์ก็ได้ โทรออกก็ได้ หรือว่าจะเปิดแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ เราก็เลือกเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็เลือกว่า พอเราทำสัญลักษณ์แบบนี้แล้วอ่ะเราจะใช้แอปพลิเคชันอะไร ในการเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับสามารถปรับแต่งจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับหน้าจอถ้าทางหน้าจอของหน้าจอที่ตอนเปิดที่เปิดอยู่นะฮะนี่ครับสามารถใช้นิ้วหลาย ๆ นิ้วขยุ้มหากันนะครับ เพื่อเปิดใช้งานกล้องได้ เนี่ยครับดับเบิลคลิกหน้าจอนะครับเพื่อล็อกหน้าจอได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยครับมีโหมดการใช้งานมือเดียวด้วยใช้3นิ้วจับภาพ2นิ้วปรับระดับเสียงนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะก็ลองมาเปิดใช้งานดูเพราะว่า default แรกๆเนี่ยเขาจะปิดไว้นะฮะเพราะงั้นต้องการใช้งานเนี่ยก็ต้องมาเปิดก่อนนะครับต้องอยู่ตรงนี้ที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็มีโหมดการโทรอัจฉริยะต่างๆนะครับ เป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ครับพวกนี้ก็มาดูได้ครับว่าต้องการรับสายโดยการเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์การโทรสลับลำโพงได้อย่างเงี้ยพลิกเพื่อปิดเสียงอย่างเงี้ยพวกนี้ปิดอยู่นะฮะเวลาต้องการใช้งานก็มาเปิดจากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีการป้องกันการสัมผัสโดยไม่ตั้งใจนะฮะเวลาอยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีโหมดปลดล็อกโทรศัพท์โดยการใช้เคสนะครับอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดคุณซื้อเคสมาเนี่ย คุณก็มาใช้โหมดนี้ครับเพื่อปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน การใช้งานนะครับเวลาเราใช้เคสอยู่นะครับ เนี่ยครับเป็นเคสเฉพาะของเขานะฮะ เนี่ยครับสำหรับ Oppo นะฮะจะมีในส่วนการเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีการคืนค่าจากโรงงานจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยครับอยู่ตรงนี้ครับบริการการขายก็คือการเบอร์โทรติดต่ออย่างบางคนเนี่ยซื้อมือถือ Oppo มาไม่รู้ติดต่อ Oppo ยังไงใช่ไหมฮะไม่อยากไปหาในเน็ตนี่ก็ดูจากตรงในเครื่องคุณได้เลยครับมันมีบอกหมดนะฮะเบอร์ติดต่อโทรหาเขาได้เลยส่งอีเมลหาเขาเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนบัตรรับประกันอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะครับอันนี้ผมลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็มีโหมดในการช่วยเหลือนะครับก็คือ โทรหา call center เขาได้นะครับเพื่อเป็นการพัฒนา บริการหลังการขายของ Oppo นะครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็โหมดตัวนี้มีสามารถเปิดปิดได้นะครับเรื่องการเชื่อมต่อ OTG นะฮะก็เปิดปิดจากตรงนี้ได้ครับว่าต้องการใช้งานไหมก็เปิดปิดได้นะครับเพราะตัวนี้รองรับ OTG นะครับ นี่ครับเลือกเปิดปิดได้ สำหรับรุ่นนี้นะฮะอย่างที่บอกครับเป็น OPPO R7 Plus นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้เป็น R7 Plus F ด้วย <coughs> แล้วก็เวอร์ชันนะครับเป็น Color OS 2.1 นะฮะเนี่ยครับแล้วเป็น Android 5.1.1 นะฮะ นี่ครับเขาจะบอกสเปคคร่าวๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะฮะ สามารถดูสเปคจากตรงนี้ได้นะครับ น่ามีตรวจพบเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับนี่พอเข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเลยครับให้เราดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน OTA ได้นะครับคือเพียงคุณต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ดาวน์โหลดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยดาวน์โหลดหรือบางทีอาจจะไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้มั้งเดี๋ยวผมต้องคืนเครื่องแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ครับผมสำหรับอีกโหมดหนึ่งที่ผมแนะนำนะฮะคือบางคนมีปัญหาเรื่องการจับหน้าจอนะฮะก็ตัวนี้นะฮะให้กดปุ่ม power นะครับแล้วก็ เนี่ยครับกดปุ่ม power ให้ดูผิดข้างเนี่ยครับปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะฮะให้กดปุ่ม power ไว้นะฮะแล้วก็กดลดเสียง เนี่ยครับ จะเป็นการจับภาพหน้าจอปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการจับภาพหน้าจอแบบยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปในเบราว์เซอร์ก่อนดีกว่า นี่ครับเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์นะฮะ นี่พิมพ์แอปเจอ AppDisqus เลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกันทุกวันนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะฮะขอบคุณมากเลยอย่างเงี้ย เนี่ยครับพอเรา มาเจอหน้า home อย่างนี้แล้วเราต้องการจับภาพหน้าจอยาวๆเนี่ยเห็นไหมฮะมันยาวมาก ข่าวเยอะครับ AppDisqus วันๆนี่เขียนข่าวเพียบนะฮะเพื่อแฟนๆนะครับ ก็ช่วยเข้ามาชมกันด้วยนะฮะ ติชมกันได้จะเป็นพระคุณเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะเนี่ยครับก็กด power พร้อมกดปุ่มเพิ่มเสียงนะฮะ เนี่ยครับ พอทำอย่างนี้ปุ๊บมันเราสามารถจับภาพหน้าจอได้หลายแบบนะครับเนี่ยครับจะจับภาพหน้าจอแบบพื้นที่ก็ได้ เนี่ยครับเราสามารถจับภาพหน้าจอเฉพาะส่วนนะครับ แบบพื้นที่ก็ได้ หรือว่า จับแบบถัดไปนะครับ นี่ครับ จับใหม่นะฮะกดเพิ่มเสียงบวก power นี่ครับขึ้นมาแล้วนะฮะ เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ power จะเป็นการจับภาพหน้าจอแบบยาวนะครับ ต้องการแบบหน้าจอแบบยาวก็แค่จับแบบนี้ปุ๊บ แล้วกดถัดไปครับนี่ครับ กดถัดไปครับ ถัดไปครับ อย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ สามารถจับภาพหน้าจอได้ยาวมากนะครับ <laughs> จับภาพหน้าจอได้ยาวมากนะพอเราจับภาพหน้าจอเสร็จต้องการบันทึกเนี่ยก็กดเลือกบันทึก เลือกละ เนี่ยครับ เราก็จะได้ภาพหน้าจออันนั้นมานะฮะ อยู่นี่ครับ นี่ครับจับภาพหน้าจอแบบยาวครับ เราก็จะได้หน้าจอแบบยาวละเห็นไหมฮะ ง่ายนิดเดียวครับ สามารถจับภาพหน้าจอแบบยาวได้ง่าย ๆ นะครับ ไม่ยากครับ นี่ฮะจุดเด่นของ Oppo Color OS เวอร์ชันใหม่นะฮะก็ คล้ายๆกับเอาจุดเด่นของ แบรนด์คู่แข่งต่างๆนะครับ มารวมไว้กับที่ตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาแหละ <laughs> ใครจะว่ายังไงก็คือการพัฒนานะครับ ให้คุณสามารถใช้งานได้สนุกขึ้น ครอบคลุมมากขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นกับมือถือของ Oppo นะครับ นี่ครับแล้วก็มาดูเรื่องของกล้องกันนะฮะ สำหรับกล้องตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเลนส์ Schneider เลยนะฮะ นี่ครับเป็นเลนส์ Schneider เลยนะฮะและพร้อมมากับไฟแฟลชคู่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับ เลเซอร์โฟกัสด้วยนะฮะ เนี่ยครับสำหรับตัวฟังก์ชันของกล้องนะครับ สามารถมาดูที่ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับมีฟังก์ชันกล้องให้ดูเพียบเลยนะฮะดูแนวตั้งดีกว่านะครับมีฟังก์ชันกล้องให้เพียบเลยนะฮะทั้งแบบโหมดปกติ Ultra HD นะครับถ่ายรูปแต่งสวยนะครับ ตัวกรองสี Panorama HDR นะฮะ นี่ครับแล้วก็สามารถถ่ายภาพแบบความเร็วชัตเตอร์ต่ำได้ด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีการถ่ายภาพแบบ Double Exposure ด้วยนะฮะการรับแสง2ครั้งนะครับเป็นภาพซ้อนนั่นเองนะฮะแล้วก็มีโหมด macro แล้วก็สามารถปรับโหมดแบบผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือแบบโหมด Pro นะฮะโหมด Pro นี่สามารถปรับแต่ง white balance ได้ ปรับ speed shutter ได้นะครับนี่ครับปรับ ISO ได้ชดเชยแสงได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับมาใช้แบบ manual focus ได้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือว่า มาพร้อมกับ การถ่ายภาพด้วยเสียงนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเขาเขียนว่าคุณสามารถพูดว่า cheese หรือ smile นะครับ ก็สามารถจับภาพได้แล้วนะฮะ สามารถถ่ายภาพด้วยเสียงได้นะครับ เรียกว่า voice selfie นะฮะ แต่จริงๆเนี่ยมันสามารถใช้ได้หมดนะครับ คุณจะถ่ายภาพ วิวก็ได้ ถ่ายภาพวิว ถ่ายภาพบุคคลด้วย โหมดนี้ก็ได้ เนี่ยครับ หาวัตถุนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ถ่ายภาพวิวภาพบุคคลด้วยโหมดนี้ก็ได้ หรือว่าคุณจะถ่ายเป็นเซลฟี่ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถทำได้นะฮะ นี่ครับ แตะเพื่อเลือกโฟกัสได้นะครับ รุ่นนี้ จะบอกว่าคุณภาพของกล้องเนี่ยทำให้ผมอึ้งนะสำหรับกล้องรุ่นนี้เนี่ยผมว่าทำได้ดีมากนะครับ ดีเกินคาดเลยล่ะ ภาพคมชัดแล้วก็สวยมาก จะบอกว่าดีกว่ารุ่นที่เน้นกล้องของ Oppo บางรุ่นอีกนะ <laughs> สำหรับรุ่นนี้ทำได้ดีมาก จริงๆรุ่นนี้ก็เน้นกล้องนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ชูค่อนข้างแบบให้เป็นแบบกล้องโปรอะไรนะฮะ แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้เน้นกล้องนะครับ เพราะว่าใช้เลนส์ Schneider เชียวนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลเซอร์โฟกัสด้วย ไฟแฟลชคู่ด้วย กล้องดีครับ ขอชมเลย แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะของรุ่นนี้ก็คือว่า เวลาถ่ายภาพระยะใกล้ๆเนี่ยอย่างภาพอาหาร หรือว่าภาพอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ที่จับให้ดูเมื่อกี้จะบอกว่ามันถ่ายแทบไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจับโฟกัสค่อนข้างไกลนะฮะไม่สามารถจับโฟกัสใกล้ๆได้นะครับ ก็ผมเคยลงตัวอย่างภาพถ่ายแล้วล่ะใน review บทความก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับว่า คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปอ่านใน review เต็มๆได้นะครับ เขียนให้ชมแล้วครับสำหรับ OPPO R7 Plus แล้วก็ OPPO R7 Lite นะฮะผมเขียนให้ชมทั้งคู่เลย ครับผม ก็ มาทดสอบเรื่องเกมก่อนจะจบดีกว่า นี่ผมเกือบลืมนะฮะ มาทดสอบการเล่นเกมกันดูนะครับ ก็ เป็นเกมที่ผมชอบเล่นละกัน เนี่ยครับ สำหรับเกมนี้จะบอกว่าสเปคไม่ต้องสูงก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือความเร็วในการดาวน์โหลด แล้วก็ความ smooth ฮะ เพราะว่าบางถ้าเกิดสเปคไม่สูงมากเนี่ยลื่นไหลจริงแต่อาจจะ มีหน่วงๆนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสเปคที่ระดับ 615 หรือว่าสูงกว่านี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะ สามารถเล่นได้แบบดีเลยนะฮะ ครับผม เริ่มนะฮะ เริ่มเลยครับ นี่ครับอย่างที่เห็นนะฮะ ลื่นมากครับ อ๋อเป็นไงล่ะ เอาเฮ้ย ช่างเป็นท่าพิเศษที่อ่อนมากนะฮะ เออ ชนะแล้วปั้งเขาให้นี่ครับเป็นไงฮะ สนุกเลยนะครับเกมนี้ <laughs> แอนท์แมนครับชนะ ไอรอนแมนนะครับ <laughs> นี่ครับ อย่างที่เห็นนะฮะทดสอบเกมให้ชมนะครับก็ลื่นไหลมากนะฮะจริงๆมีเกมอีกหลายเกมนะครับก็จริงๆแล้วเรื่องเกมเนี่ย Snapdragon 615 ไม่มีปัญหานะครับบางคนเห็นบ่นๆกันเรื่องเล่นเกมแต่ที่ผมใช้มานะบอกได้เลยว่า Snapdragon 615 ผมไม่เจอปัญหาเลยเล่นเกมได้ลื่นทุกเกมนะครับเท่าที่มีใน Android ตอนนี้นะฮะ ก็ใช้ได้ครับทดสอบแล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับ สำหรับคนที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะฮะก็วางจำหน่ายแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 16,990 บาทนะครับสำหรับ OPPO R7 Plus นะครับแล้วก็ OPPO R7 Lite เนี่ยราคาอยู่ที่ 19,990 บาทอาจจะเห็นว่าราคาต่างกันมากนะฮะ 6,000 บาททีเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาใส่มา2รุ่นนี้มันแตกต่างกันมากนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ OPPO R7 Plus เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องชิปประมวลผลที่เป็น Snapdragon 615 นะนอกนั้นผมคิดว่ามันเป็นรุ่นระดับเรือธงได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆการใช้งานความลื่นไหลเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมนะฮะ ก็ขอชมเลยฮะสำหรับรุ่นนี้ ก็ใครที่สนใจไปหาซื้อได้แล้วนะครับมือถือ smartphone เป็นโลหะหน้าจอใหญ่นะครับการใช้งานดีกล้องดีๆรุ่นนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ